เอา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 โอ้เก่ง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 กินเยอะแล้ววันนี้ครับสี่ห้าลูกแล้วกล้วยครับสวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับนี่นั่นเก่งแล้วตอนนี้เริ่มกินเก่งกินกินเยอะแล้วตอนเช้าแต่ยังไม่ตั้งใจกินเท่าไหร่ครับกินแล้วก็เดินกินแล้วก็เดินเดินไปนู่นไปนี่นะแม่ก็กลัวลูกจะแย่งก็แย่งมานี่มามานี่มานี่มานี่มามานี่มาไม่สนใจไม่อยากมาไม่อยากกินอยากกินของตัวอยากกินกับแม่แม่ก็หวงนี่ครับมามานี่มาอันนี้เอาเอาเร็วมานี่มามานี่มาคนเรียนมามานี่มาเอาเอาอันนั้นนี่เอานี่เอาเป็นลูกก็กล้วยสี่ลูกก็กินได้นะตอนนี้ต้นงอมละสุกละสบายใจครับสบายใจกินได้แล้วกินเก่งแล้วเดี๋ยวก็เก่งถ้าเก่งก็คงจะรู้กระมังตัวเองตอนนี้ยังไม่เก่งตอนนี้ยังกินไม่เก่งก็มาดูก่อนว่าแม่ได้กินเหมือนกันไหมเหมือนกับของแม่ไหมเหมือนกันครับของฝนลินดีกว่าของลินฝนลินกล้วยเป็นเม็ดเป็นเม็ดนั่นนั่นกินเอากินเอาน้องหมาก็มากินด้วยเอาสิครับบางวันก็สนบางวันก็นิ่งบางวันก็ดีดนั่นนะตอนเช้านี่ไปแล้วคงจะอิ่มแล้วไปหกเจ็ดลูกแล้วกล้วยวันนี้มาแล้วมาแล้วเอาต่อยเฮ้ยเสียกินแล้วก็เล่นตามสไตล์ของแกตามชีวิตตามความสุขแต่ก็ทำอะไรนู่นไปแล้วครับนู่นไปแล้วไปไหนนู่นมันออกมาได้เลยนะนะมานี่มามานี่มามานี่มาพี่มาพี่มาพี่มามามานี่มานี่มานี่เอานี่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 เอาเร็ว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 กินกล้วยเร็วเร็วเอาเร็ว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 มามามาเอากล้วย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 กล้วยเอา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 เออด้วยเก่งอยู่ด้วยเอ้ยเก่งใช่ปะนั่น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 โอ้ยจะได้กินนะถ้าแยกกระมังครับนี่เห็นไหมครับจะเข้าไปทำไมก็ขาอืมอืมอืม นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่ะคะเห็นไหมล่ะคะกะละมังเจ้ากรรมค่ะอ่าเพื่อนกันตั้งแต่เล็กๆนั่นนั่นไม่กลัวแล้วน้องหมามาก็ยืนเฝ้าน้องหมายืนเฝ้าก็นอนเล่นเลยครับในฝนลินเอาเอาเอาห้องดูห้องเสียงดูเสียงนั่นนะนั่นนะเอาตัวเอาตัวนี่เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกับน้องหมาไปแล้วอิ่มแล้วอิ่มอิ่มอิ่มนั่นอิ่มอันหน้าอันหน้าเอาเอาเอาตัวเอาอย่านะนางเสือนางสิงนางสิงนี่นั่นนั่นตัวนี้เก่งกับตัวนี้สิงนี่กระทิงไม่ค่อยเก่งกระทิงนี่นางสิงนี่สู้หมดท่านนี่ตัวเล็กตัวใหญ่ไปแล้ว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 โอ้ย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 เอาละครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดียามเช้าครับขอบคุณที่รับชมคลิปเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ